สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ประจำวันพุธที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทีเด็ดสวนบอลนอกที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นให้วันละสองคู่นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะอิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ค่ะนี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe นะคะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้วอิงดาวต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะเมื่อวานนี้นะคะทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกของเราก็เจ้ากันไปเพราะว่าเข้าไปคู่เสียไปคู่แต่ไม่เป็นไรวันนี้อิงดาวจัดเด็ดๆมาให้อย่างแน่นอนเดี๋ยวเรานะไปดูกันเลยดีกว่าว่าสองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง นะคะเป็นบอลอะไรกันบ้างค่ะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ประจำวันพุธที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นบอลคาราบาวครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทั้งสองคู่กันเลยทีเดียวคู่แรกเป็นคู่ระหว่างไบรตันพบกับทางด้านลิเวอร์พูลคู่นี้เตะกันในเวลาตีสองครึ่งตามเวลาของบ้านเราคู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลพบกับทางด้านเชลซีคู่นี้เตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาของบ้านเราเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างไบรตันค่ะพบกับทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลเกมนี้เตะกันที่สนาม เอ แม็กซ์ Stadium นะคะต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาห้านัดล่าสุดเป็นทางด้านไบรตันนะที่สามารถเก็บชัยชนะได้สองนัดเสมอไปสองและก็แพ้ทางด้านลิเวอร์พูลไปแค่นัดเดียวเท่านั้นเองค่ะผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้านห้านัดล่าสุดถือว่าก็ทำผลงานค่อนข้างที่จะทรงๆนะเพราะว่าเกมในบ้านเขานะคะยังไม่แพ้ใครเลยค่ะในห้านัดหลังสุดนี้นะเป็นการชนะไปสองแล้วก็เสมอไปสามนัดล่าสุดจบลงที่ผลสกอร์เสมอกับทางด้านวูฟแฮมตันมาด้วยที่สองประตูต่อสองส่วนทางด้านนะคะทีมเยือนค่ะอย่างลิเวอร์พูลนะคะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าเกมนอกบ้านห้านัดหลังสุดก็ถือว่าทำผลงานค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรสักเท่าไหร่นักแม้ว่านัดล่าสุดจะสะดุดเสมอกับทางด้านอาร์เซนอลมาที่สองประตูต่อสองก็ตามทีแต่เขาก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้สี่นัดด้วยกันค่ะแล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลพวกเขามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างไบรตันก็มาในระบบ สี่ สาม สาม เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้นะคะเป็นทางด้านค่ะทีมเยือนนะคะอย่างลิเวอร์พูลค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคาครึ่งลูกลบห้าน้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันนะเรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอว่าครึ่งขาวค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่นัดตอนนี้เขาเปิดมาให้เป็นทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลเปิดเรทราคามาต่อเป็นที่เอ่อเป็นที่เรทราคา สองจุดหนึ่งสี่ ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคานะคะของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำนะคะก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดศูนย์สี่ แต่ณตอนนี้นะน้ำนะคะค่อนข้างที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดหนึ่งสี่ แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลจะสามารถทำกำไรในเกมนี้ มองว่าก็ยังค่อนข้างจะยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่ยากอยู่ส่วนทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างไบรตันค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาเปิดมาที่เรทราคา สองจุดแปดสาม ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เดซบันนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดศูนย์สี่ แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา สองจุดแปดสาม แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างไบรตันโฮปอัลเบียนจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนะตอนนี้เขาเปิดมาทั้งเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันเปิดเรทราคามาเท่ากันเลยที่เรทราคา สามจุดสามหนึ่ง แบบนี้ โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมออิงดาวมองว่าค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้นะคะ แต่ยังไงแล้วก่อนวันเตะเนาะเราก็ต้องเข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไง แล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับนะคะ คู่แรกค่ะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาน้ำที่ค่อนข้างจะไหลลงมาแบบนี้ยังไงอิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างไบรตันโฮฟอัลเบียนเลยละกันค่ะ เดี๋ยวเรานะมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่านะคะ คู่ที่สองค่ะที่วันนี้นะอิงดาวนะคะหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะคะก็เป็นคู่ระหว่างนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่างนิวคาสเซิลนะคะพบกับทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะพบกับทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างเชลซีเกมนี้เตะที่สนามนะคะเซนต์เจมส์พาร์คนะคะต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่นะที่เคยเจอกันมาห้านัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะชนะไปหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนที่สิบปีสองพันยี่สิบสี่ค่ะเป็นทางด้านเชลซีนะคะที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวแล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้าน ที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดของเขานั้นถือว่านะคะทำผลงานค่อนข้างที่จะ ทรงๆแหละเพราะว่าเกมในบ้านเขาชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งแม้ว่านัดล่าสุดจะพ่ายท่านะคะแพ้กับทางด้านนิวคาสเซิลเออขอกลับขออภัยแพ้กับทางด้านไบรตันมาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ตามทีแต่ฟอร์มโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าค่อนข้างที่ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรสักเท่าไหร่นะของทางด้านเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลค่ะส่วนทางด้านนะคะทีมเอ่อทีมเยือนอย่างเชลซีค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่านะคะห้านัดหลังสุดกับเกมนอกบ้านก็ถือว่าค่อนข้างจะทรงๆแหละเพราะว่าเขาเป็นการเก็บชัยชนะมาได้สามนัดแล้วก็แพ้ไปสองนัดนัดล่าสุดสามารถเก็บชัยชนะกับทางด้านพานาที่ไนกอสมาได้ด้วยถึงสี่ประตูต่อหนึ่งกันเลยนะคะแล้วก็เกมนี้นะคะทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีพวกเขามาในระบบนะคะ สี่ สาม สอง หนึ่ง ส่วนทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะอย่างนิวคาสเซิลมาในระบบ สี่ สาม สาม เดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ขอทดสอบทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้าค่ะและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้นะคะเขาก็เปิดมาให้นะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างนิวคาสเซิลค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อนะคะทั้งเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาเสมอเขาของทั้งสองเรทราคานี้เลยถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างนิวคาสเซิลเปิดเรทราคามาต่อนะคะที่เรทราคา สองจุดสี่ศูนย์ ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคานะคะของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดสามแปด แต่ณตอนนี้นะน้ำนะคะค่อนข้างนะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดสี่ศูนย์ แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างจะยังเอาแน่นอนค่อนข้างจะยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างเชลซีค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาเปิดมาที่เรทราคา สองจุดสี่เจ็ด ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะในการเทียบเรทราคาตารางนะคะ ของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดห้าเก้า แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงไปที่เรทราคา สองจุดสี่เจ็ด แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีจะสามารถทำกำไรได้ในเกมนี้มองว่าก็มีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนะตอนนี้เปิดมาเปิดมาที่เรทราคา สามจุดสามสอง ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดหนึ่งเจ็ด แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา สามจุดนะคะเอ่อสามสอง แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านนะคะ เจ้าบ้านกับทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนบันเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันด้วยว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับคู่ที่สองค่ะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้เลือกเชียร์กันจริงๆอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีเพราะว่าโอกาสที่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้แล้วก็ติดปลายนวมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคู่ที่สองค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่าเนอะว่า สองคู่ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง อิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ สองคู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางนะช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ประจำวันพุธที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะคู่แรกค่ะอิงดาวขอเลือกเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างไบรตันค่ะ เลือกจิ้มนะคะไปที่เรทราคาครึ่งลูกแล้วก็ติดปลายนวมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยสำหรับคู่แรกของเราคู่ที่สองนะอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างเชลซีค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งแล้วก็ติดปลายนวมที่เรทราคาเสมอไว้เช่นเดียวกันนะคะแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ช่องนี้ให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่า ผลประกอบการนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก เอฟ ซี นะคะไว้อีกนิดนึงค่ะนี่เลย ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe นะคะที่ช่องทีเด็ดนะคะสวนบอลนอก V1 ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวแล้วอิงดาวต้องขอกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ไปเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นอิงดาวจะอ้างอิงจากเรทราคาน้ำซะเป็นส่วนใหญ่ถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดมีความเห็นต่างสามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลยเลือกเตรียมได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยนะคะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่อยากได้นอกเหนือจากตัวฟรี ทางหน้าช่องทีเด็ดนะคะบอกต่อหรือแม้แต่จะเป็นช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ของอิงดาวนะคะก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามเรื่องฟุตบอลกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวได้นะเพราะว่าอิงดาวมีกลุ่ม วี ไอ พี ด้วยในกลุ่ม วี ไอ พี เราก็จะมีจัดนะคะทีเด็ดให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะคะได้นำไปต่อยอดได้อย่างแน่นอนถ้าอยากรู้ผลประกอบการนะคะติดตามทางหน้าช่องชุมชนได้เลยอิงดาวนะคะจะลงไว้ให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมกันนะคะว่าผลประกอบการที่เมื่อวานนี้อิงดาวจัดไว้ให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ผลประกอบการเป็นยังไงค่ะยังไงฝากติดตามกันด้วยแล้วกันเนาะอ่ะโอเควันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ